นิทานธรรมะ เศรษฐีขี้เหนียว นานมาแล้ว ยังมีผัวเมียคู่หนึ่ง มีไร่อยู่ชายป่า ช่วยกันทำมาหากิน ด้วยความขยันขันแข็งและก็ซื่อสัตย์สุจริต เมื่อได้เงินมาก็จะเก็บออมด้วยความมัธยัสถ์ ไม่ช้าเขาทั้งสองก็สามารถตั้งตัวได้ และมีความเจริญอยู่ในขั้นของเศรษฐี โดยมีบุตรสืบสกุลเพียงผู้เดียว เศรษฐีผัวเมียก็ไม่ได้ประมาท เลี้ยงลูกชายด้วยความเอาใจใส่ ไม่ประพฤติเป็นคนพาล รู้จักทำมาหากินเป็นที่ชื่นชมกับพ่อแม่ในวัยชรายิ่งนัก เศรษฐีได้จัดการสู่ขอหญิงลูกสาวของคหบดีในเมืองให้แก่ลูกชาย หลังจากพิธีแต่งงานแล้วเขาก็ขยันขันแข็ง ปกครองดูแลบ้านเรือนได้อย่างไม่มีที่ติ ฐานะทางครอบครัวจึงเป็นปึกแผ่น เศรษฐีผัวเมียเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาปราณี และใจบุญยิ่งนัก เอาใจใส่ดูแลบ่าวไพร่ให้กินดีอยู่ดี ผู้คนในบ้านจึงรักและก็ภักดี จะมอบหมายอะไรให้ใครทำก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องกวดขันว่ากล่าว และยังแบ่งเงินที่หามาได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทาน ตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดี ชาวบ้านก็นับถือกันทั้งเมือง ใครทุกข์ร้อนอะไรมาขอความช่วยเหลือ เศรษฐีทั้งสองก็จะช่วยด้วยเมตตา เมื่อสิ้นอายุขัยของทั้งสองคนผัวเมีย จึงได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์อินทร์ แต่ด้วยความห่วงใยบุตรคนเดียวของตน ก็คอยดูแลอยู่ห่างๆเสมอ ฝ่ายลูกชาย พอพ่อแม่ตายแล้วก็ได้รับมรดกมหาศาล เขารีบสำรวจทรัพย์สินแล้ว ก็จัดแจงเก็บรวมไว้แต่เพียงผู้เดียว เงินทองมากมายนั้น บางส่วนเขาไม่ยอมให้เมียของเขารู้ เขามีความสุขที่จะลูบๆคลำๆ เงิน ทอง ของตนในที่ลับตาคน เมื่อเชยชมบ่อยๆเข้า ก็เกิดอยากจะมีมากขึ้น ในที่สุดเขาก็กลายเป็นคนขี้เหนียว บ่าวไพร่เกิดความอดอยาก เดือดร้อนไม่มีกำลังใจจะทำงาน ทรัพย์สมบัติที่เป็นรายได้แต่เดิมนั้นก็ไม่ได้เพิ่มพูน ตามความคาดหมายของชายหนุ่มเศรษฐี ยิ่งรายได้ไม่เพิ่ม ชายหนุ่มก็ยิ่งเพิ่มความตระหนี่ จนเกิดความทุกข์ใจ ต้องหันหน้าเข้าพึ่งเหล้าสุรา แทนที่จะหาเพื่อนเอาไว้ปรับทุกข์ และปรึกษาหารือ ลูกเศรษฐีกลับไปแอบกินเหล้าในพุ่มไม้ไกลตาคน เพราะไม่อยากแบ่งให้ใครกิน ความไม่สมหวังทวีความรุนแรง ทำให้กลายเป็นคนที่อารมณ์ร้าย อาละวาดเอากับคนในบ้าน และเมียของตน ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นพ่อซึ่งเสวยสุขอยู่ในสวรรค์ชั้นอินทร์ เพราะกรรมดีได้สะสมไว้เมื่อยามที่มีชีวิตอยู่ เล็งเห็นว่าลูกชายก็เกิดความสงสาร คิดจะแก้นิสัยของลูกชาย จึงปลอมตัวเป็นหนุ่มน้อย มีหน้าตาท่าทางเหมือนลูกชายของตน พอเห็นลูกไปแอบซุ่มกินเหล้าในพุ่มไม้ เมาไม้จนหมดสติไป ก็เดินเข้าไปในบ้านลูกชาย ลูกสะใภ้เศรษฐีกำลังนั่งเป็นทุกข์อยู่ที่นอกซาน ชายหนุ่มก็เลยปลอมตัวจึงจะเข้าไปนั่งใกล้ๆ บอกว่าให้เอาเงินเอาทองออกไปทำทานคนยากคนจน ทั้งคนในบ้านและคนนอกบ้านเท่าที่จะพอใจ ฝ่ายลูกสะใภ้นั้นเป็นคนใจบุญเป็นทุนอยู่แล้ว เงินที่ทำทานจึงถึงมือคนที่ยากจนเป็นจำนวนมาก ผู้คนทุกข์ยากทั้งหลายพากันดีใจ และสรรเสริญสะใภ้ของเศรษฐีเป็นอันมาก นางมีความเอิบอิ่มใจในการให้ครั้งนี้ เพราะสามีขี้เหนียวของนางห้ามปราม ไม่ให้ทำบุญทำทานมานานแล้ว นอกจากนี้ เศรษฐีผู้ที่เป็นพ่อที่ปลอมตัวมา ก็ยังบอกให้ลูกสะใภ้นั้น จูงวัวเทียมเกวียนสองตัวออกไปบริจาค ให้แก่คนที่ยากจน และต้องการวัวอีกด้วย ชาวนาผู้เข็นใจจูงวัวออกไปสู่ประตูใหญ่ ลูกชายเศรษฐีหายเมาเดินเข้ามาพอดี พอเห็นวัวกับเกวียนก็จำได้ว่าเป็นของตนเอง จึงปราดเข้าไปแย่งที่หมายจะเอาคืน ชาวบ้านที่ได้รับทาน ไม่ได้ดูหน้าเลยว่าเป็นใคร ก็ต้องต่อสู้เพื่อที่จะเอาวัวและเกวียนในที่สุด พร้อมกับร้องเรียกให้ชาวบ้านช่วย ช่วยด้วยเจ้าค่ะ ช่วยด้วยเจ้าค่ะ มีคนจะมาปล้นวัวกับเกวียนของข้า ชาวบ้านได้ยินก็กรูกันเข้ามาช่วย เกิดชุลมุนวุ่นวาย บุตรชายเศรษฐีฟกช้ำ ซึ่งตัวเกือบเอาจะเอาไม่รอด เขาโกรธแค้นยิ่งนัก เมื่อไม่มีทางเอาวัวกับเกวียนคืนมาได้ จึงกลับบ้านด้วยความสงสัย ทำไมหนอ ไอ้ชาวนานั่นจึงเอาของในบ้านของเราไปเป็นของมันได้ ครั้นเห็นเมียก็ถามเอาความจริงจากนาง นางก็เล่าให้ฟังว่า อ้าว ก็พี่นั่นแหละเป็นคนบอกให้ฉันยกวัวและเกวียนให้ชายคนนั้น แล้วนางก็เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้สามีฟัง สามีของนางได้แต่โกรธแค้น จะทำอะไรก็ไม่ได้ จึงแต่งตัวเข้าไปขอร้องกับเจ้าเมือง แล้วให้เจ้าเมืองจัดการเรียกเกวียนและก็วัวคืนให้กับตน ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นพ่อติดตามเรื่องมาตลอด ได้ยินเจ้าเมืองสั่งพนักงานให้ไปกุมตัวชาวนาผู้เอาเกวียนแล้วก็วัวของเขาไป จะไต่สวนเอาความ ก็แปลงตัวเป็นลูกชายอย่างเดิม แล้วไปนั่งอยู่กับลูกสะใภ้ เมื่อกุมตัวชาวนาไปไต่สวนจวนแล้ว ชาวนาก็ชี้ตัวลูกชายเศรษฐี แล้วเล่าเรื่องให้เจ้าเมืองฟัง ท่านเจ้าเมือง ข้าพเจ้างงงวยเต็มทีแล้ว นี่จะเอาอย่างไรกับข้าอีก ก็ชายคนนี้เป็นคนบอก นางเมียของเขาให้นำวัวเทียมเกวียนมาให้ข้า ข้าไม่ได้ขอเลยด้วยซ้ำไป ไม่เชื่อก็ไปถามนางดูเถิด ถ้าผิดไปจากที่ข้าว่าจะลงโทษข้าอย่างไรก็ยอม เมื่อชาวนาอ้างอย่างนั้น เจ้าเมืองก็จำเป็นที่จะต้องให้พนักงานไปตามพยานมา นางเมียเมื่อได้ยินเรื่องย่อๆจากนักการ ก็ชวนสามีเข้าไปในจวนด้วยกัน คนที่อยู่ในห้องโถง พากันตะลึงอยู่ครู่ใหญ่ เพราะเกิดมีคนหน้าเหมือนกันนั่งอยู่ใกล้ๆกัน เหมือนกันยิ่งกว่าลูกฝาแฝดเสียอีก ไม่มีผิดเพี้ยนอะไร หน้าตาและรูปร่าง จนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าใครเป็นใคร ทันใดนั้น หนุ่มน้อยผู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ยืนขึ้นแล้วก็กลับร่างเป็นเทวดา ประกาศตัวเองว่าได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ในชั้นอินทร์ที่แปลงร่างมาเป็นลูกชายของตนนั้น ก็เพื่อที่จะดัดนิสัยของลูกชาย ว่าแล้วก็ขออนุญาตเจ้าเมืองสอนลูกชายว่า การมีเงินทองแล้วไม่แบ่งปัน ทำบุญทำทานให้แก่คนยากจน จะไม่เป็นผลดีแก่ตัวเองเลย จะทำการค้าหรือว่าประกอบอาชีพอะไรก็ไม่มีวันเจริญ ว่าแล้วเทวดาก็ลาจากไปสู่วิมานชั้นอินทร์ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่อง สำหรับในคลิปหน้านั้น เราจะนำสาระอะไรมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังอีก รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ